ฮัลโหลทุกคน ฉากหลังมันดูขาวเกินไปไหมนะ ก็เพราะว่ามันเป็นสีขาวอ่ะ อ้าวมืดเลยทีนี้ สวัสดีคนดู2คนค่ะ วันนี้เราจะมากินข้าวกัน เราอยู่ห้องกินข้าว คนเดียว <laughs> คนอื่นขึ้นห้องกันหมดแล้วนะคะ แล้วก็ มี กิมจี้กับผักขมหรือเปล่านะที่อยู่ หน้าทีวีนะคะ มืดไปไหมคะทุกคน ถ้ามืดไปก็ ทำอะไรไม่ได้ นี่เราจะมากินข้าวกันทุกคน ให้ทายว่ากินข้าวกับอะไร เป็นสิ่งที่ไม่เคยกินมาก่อนด้วย ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าข้าวสวย สิ่งนี้คือ เซียวหลงเปา โอ๊ย โอ๊ย เซียวหลงเปา อ๋อ เซียวหลงเปาเคยกินแล้วนะคะ ครั้งหนึ่ง แต่ว่าไม่ใช่ร้านนี้ แล้วก็สิ่งนี้คือ มาปูตู้ฟู่อ่านไม่ออกเหมือนกันค่ะ แต่ว่าจำชื่อเมนูมา มันคือเต้าหู้ เสฉวนที่ เอ๊ะ มันควรจะ หน้าตามันควรจะดูเผ็ดๆหรือเปล่าทุกคน แต่นี้ดูแบบว่าเขาไม่ได้ใส่พริกมาหรือว่าเราสั่งผิดเมนู ถูกแล้วไม่ใช่หรอ มันต้องเผ็ดๆไม่ใช่หรอ หรือฉันคิดไปเองว่ามันต้องเผ็ด จริงๆแล้วมันไม่ต้องเผ็ด แล้วให้เขาให้มาแต่ตะเกียบด้วยนะ ไม่ให้ช้อนมาด้วย ต้องกินแบบคนจีน ที่แบบว่า ใช้ช้อนกินนะคะ เอามันยังไงสิ เอาแล้ว ไม่ได้กินแล้วล่ะวันนี้ ตอนแรกนะคะ ตอนแรกคิดว่าจะกลับมา แล้วอัด greeting นะคะ แต่ก็คิดว่า สภาพเราอาจจะไม่ไหวหรือเปล่า หรือ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ตอนนี้ทำไมมันมืดจัง หรือว่าเป็นที่หน้าจอไฟ แสงหน้าจอฉันมันมืดเนี่ย โอเค มันสว่างเปล่าวะ แต่ว่า ไลฟ์ดีกว่า ว่าอยากไลฟ์นะคะ <laughs> ส่วน greeting นะคะทุกคน ภายในอาทิตย์นี้ ทุกคน แป๊บหนึ่งนะ ไปเอาช้อนก่อน รู้สึกว่าเป็นคนจีนไม่รอดนะวันนี้ ขอไปเอาช้อนแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมา <laughs> สภาพผมไม่ได้จริงๆนะเนี่ย ทำยังไงมันถึงจะ ดูอย่างเป็นผู้เป็นคน แล้ววันนี้ไม่ได้พกหวีมาด้วย เหมือนกิน ผัดเต้าหู้ทรงเครื่องบ้านเรา จริงๆนะ ถึงนี้คือเซียวหลงเปาค่ะ ใหญ่มาก ร้านที่เคยกิน ร้านที่เคยสั่งมาก่อนหน้านี้ไม่ใหญ่ขนาดนี้ค่ะ พริกน้ำปลาเลย อยากได้อยู่เหมือนกัน ทุกคนสิ่งนี้คือ มันจะช่วยให้เผ็ดขึ้นไหม ไม่ใช่ มันคือน้ำจิ้มเสี่ยวหลงเปาปะเนี่ย ไอ้มันดูมีความแบบว่า ทุกคนดูตรงนี้ดิ แบบ มันดูมีความร้อนแรงนะ ป่ะ หรือคิดไปเอง มันดูเป็นน้ำมันแห่งความเผ็ดนะทุกคน ใช่ปะวะ ทำไมเสี่ยวหลงเปาไม่เห็นมีน้ำออกมาเลย เสี่ยวหลงเปาแห้งอ่ะ คุณหลอกดาวอ่ะ ปกติมันต้องมีน้ำออกมาเพื่อหรือว่าน้ำอยู่ในนี้หมดแล้ว หกเหรอ ร้านแกงเรานะ เต้าหู้ก็ไม่เผ็ดนะ เสี่ยวหลงเปาก็ไม่มีน้ำนะ ร้านจกตามากเลย รู้เรื่อง มันคือจิ๊กโฉวทุกคน ต้อง นี่คือจิ๊กโฉว กินคำเล็กจัง อ๋อ เพราะว่าออกกล้อง ออกกล้องเลยกินคำเล็ก ถ้าไม่ออกกล้องก็ไปเลย ทั้งช้อน กินช้อนไปด้วยเลย สมมุติว่าไม่มีกล้อง สมมุติว่าไม่มีไม่ได้ทุกคน เพราะว่าถ้าไม่มีกล้องก็จะไม่มานั่งพูดคนเดียวทุกคนเข้าใจปะ พอมันไม่มีน้ำแล้วมันแห้งอะทุกคน ใช่มันก็ถูกแล้ว พอไม่มีน้ำมันก็ต้องแห้งแหละ แต่ว่า เสี่ยวหลงเปาที่ไม่มีน้ำ ก็เหมือนทะเลทรายที่ไม่มีโอเอซิส <laughs> ไว้จะมาดูย้อนนะคะ หิวมากไม่ไหวแล้ว สั่งแก๊ปสิคะ <laughs> เลิกกินตามใคร แล้วกดสั่งตามใจ แก๊ปฟู้ด ขายเก่ง วันนี้จริงๆเราอ่ะสั่งเมนู แก๊ปฟู้ด signature มาด้วยนะ ของร้านขนมหวานร้านหนึ่งนะคะ แล้วก็ กะจะถ่ายรูปลงแหละ แต่ว่าตอนกินตอนนั้นนะก็คือก่อนจับมือใช่ไหมคะ แล้วรีบ อ่ะ กินหมดแล้วยังไม่ได้ถ่ายรูปลงเลย เสียใจมากทุกคน คือ แก๊ปฟู้ด signature นะคะ ก็คือมันจะเป็นเมนูที่มีเฉพาะ สั่งได้แค่แก๊ปฟู้ดทุกคนเข้าใจปะ คือหมายถึงใครอยากกินเมนูนี้ต้องสั่งแก๊ปฟู้ดเท่านั้น สั่งหน้าร้านไม่มี ไม่ได้เลย รอบหน้าต้อง ห้ามลืมถ่าย ห้ามลืมถ่าย เล่นเกมกับดูพี่เป้ทำอะไรดี เล่นเกมสิคะ ถามอะไรเนี่ย โอ้ ส่งฟรีด้วยนะ ใช่ค่ะ ส่งฟรีด้วยนะ ร้องเพลงให้ฟังได้ไหม เขาบอกว่า เขาคือใครก็ไม่รู้ค่ะ เขาบอกว่า ห้ามร้องเพลงตอนกินข้าว เขาคือแม่นี่แหละ ใช่ แม่บอก ตอนกินข้าวหรือตอนทำอาหารวะ ตอนกินข้าวแหละ แล้วใครบอกแม่ ก็คือยายบอกแม่อีกทีหนึ่งแล้วแม่ก็มาบอกนี่ จะได้แฟนแก่ เป้ถือช้อนมือไหน ถือช้อนมือ ซ้าย หมายถึงตอนนี้ถือมือซ้าย แต่ปกติถือมือขวาทุกคน เข้าใจปะ แต่จะมีเพื่อน ไม่ใช่เพื่อน พี่นี่แหละ เป็นคนถนัดซ้าย แต่ว่า กินข้าว ถนัดขวา เฮ้อ ใช่ปะวะ หรือเป็นเพื่อนวะ หรือพี่ หรือจำไม่ได้แล้ววะ แต่มีอยู่คนหนึ่ง สักคนนี่แหละ แต่ว่าครูประจำชั้นตอนประถม เขียนหนังสือได้ทั้งซ้ายแล้วก็ขวาเลย โคตรเท่ทุกคน ตอนเด็กคือแบบอยากทำได้มาก หัดเขียนมือซ้ายอยู่ช่วงหนึ่ง ก็ได้รู้ว่า อย่าหาทำ นี่ถนัดขวาแต่กินข้าว ด้านซ้าย เอาจริงๆกินข้าวอ่ะมัน ได้หมดนะ แต่ว่าเขียนหนังสืออ่ะ ไม่ได้ สวัสดีน้องชาย
คุยกับใครอ่ะ
คุยกับคนอีก 1,657 คน
อ๋อออนไลน์เหรอ เฮ้ยมีใครอยู่ในห้องสบายไม่มีเลย
จีจี้กับผักขมไม่อยู่อ่ะ ไม่อยู่ วันนี้เจอพี่เป้ที่งานจับมือด้วย เอาก็ต้องเจอสิ เพราะว่าฉันไปงานจับมือไง เอาไม่เจอเนี่ยแปลกแล้ว ไปกินข้าวมาจะชั่วโมงนึงแล้วนะ จริงเหรอทุกคน ไม่ คือเวลาเรากินข้าวเราต้องค่อยๆกินทุกคน เพราะว่าเราจะได้แบบว่า มีเวลาในการลิ้มรส ได้รู้สึกไปกับรสชาติที่เชฟตั้งใจทำให้เรา แบบ อย่าง พิถีพิถัน นะคะ นึกว่าสั่งเองไข่มุกเยอะๆ ไม่ไม่ได้ ถ้า AR มาเร่งล่ะ ก็คือไม่กินแล้ว คือทิ้งไว้อย่างนี้แล้วก็ไปทำงานต่อ แต่วันนี้กินเร็วกว่าทุกครั้งนะ ไม่ทุกครั้งก็กินประมาณนี้แหละทุกคน ไม่คือตอนนี้คือเราอ่ะกินไปคุยไปไง เราอ่ะต้องใช้สมาธิจดจ่อทั้งสองอย่างทั้งกินแล้วก็ทั้งคุยใช่ไหมทุกคน แต่ว่าถ้าปกติแล้วกินอย่างเดียวอ่ะ ก็10 นาทีก็เสร็จแล้ว แต่ตอนนี้เป็นช่วงแบบว่า พักก่อนแม่อยากให้เธอพักก่อนพักก่อนพักก่อนว่า เริ่มอิ่ม พอเริ่มอิ่ม เราก็ต้องพักก่อน คือจริงๆมันอร่อยนะทุกคนถ้าไม่อร่อยก็คือจะพับเก็บแล้วก็ไม่กินแล้วแต่ว่าตอนนี้คือมันก็อร่อยดีแล้วก็อยากจะกินให้หมดเพราะว่าเสียดายในข้าวเลยแค่ เศษ1/4ของกล่องเองไม่1/3วันนี้หน้าเหมือนพี่เป้เลยใคร หน้าเหมือนพี่เป้ เคยกินนานสุดกี่ชั่วโมง คือมันไม่ได้แบบว่า ไม่ได้แบบนั่งกินอยู่อย่างเดียวแล้วแบบหลายชั่วโมงนะทุกคนคือมันก็นั่งกินด้วยแล้วก็ทำอย่างอื่นด้วยแต่ว่า นานสุดเนี่ยตั้งแต่ 6 โมงเย็นถึง 4-5 ทุ่มมั้ง แต่มันไม่ได้นั่งกินอย่างเดียวนะทุกคนคือมันทำอย่างอื่นไปด้วยนะ ช่วงนี้ดูเมะบ้างไหมครับ เพิ่งดูจบไป เรื่อง สาวน้อย อะไรวะ ที่ใช้โล่ที่เก่งๆใน Netflix อะทุกคน สนุกมาก แล้วก็เป็นเรื่องที่ ตัว ละครผู้หญิง ไม่น่ารำคาญ หายากนะการ์ตูนที่แบบว่า ตัวละครผู้หญิงมันไม่น่ารำคาญอ่ะส่วนใหญ่มันจะแบบชอบมีประเภทที่แบบ มันน่ารำคาญทุกคน น้องโล่สายแท้งใช่ เคยดูผู้กล้าโล่ไหมครับ เคยดูค่ะ เป็นเรื่องที่ดูแล้วหงุดหงิดมาก หงุดหงิดแบบ ตัวละครในเรื่องมันโง่อะทุกคน มันหงุดหงิดน่ะ แต่แบบคือใจอยากจะเลิกดูแล้วแต่ว่าไม่ได้ คือมันแบบมันก็สนุกดีแต่มันโง่ ดูแล้วมันหงุดหงิด ทำไมทุกคนดูตกใจกับการที่เป้กินข้าวเป็นชั่วโมง ปกติทุกคนกินข้าวกันกี่นาที ไม่มีใครเป็นแบบฉันหรอก มันต้องมีสักคนแหละนะ3 นาทีเวอร์และ แกะข้าวยังไม่ทันหมดเลย3 นาทีอ่ะ กินไปดูทีวีไป ก็เลยนาน เนี่ยเห็นป่ะทุกคน ถ้ากินไปแล้วทำอย่างอื่นไปอ่ะ มันก็นานกันทุกคนแหละ แต่ถ้าฉันนั่งกินปกติ ก็ประมาณ10 นาทีเหมือนกันนะไม่ได้กินนานนะ ถ้ารีบกี่นาที เคยตอนมัธยม ที่แบบว่า พักกลางวันใช่ไหมคือคาบก่อนพักกลางวันอ่ะเขาเลทครูเขาสอนเลท จนแบบว่า มีเวลากินข้าวแค่ ประมาณ10 นาทีอ่ะแต่แค่เราไปต่อแถวซื้อข้าวก็5 นาทีแล้วใช่ป่ะทุกคน แล้วก็เหลือเวลากินข้าวแค่5 นาที ซึ่งไอ้5 นาทีนั้นก็ดัน ซื้อสุกี้มา ร้อนมาก แล้วก็นั่นแหละกินไปสุกี้ที่มันร้อนๆนะ5 นาทีก็คือ ลวกปากอะไรก็คือลิ้นชานะจ๊ะไม่รู้สึกอะไรเลย แล้วก็ไม่รู้รสชาติสุกี้ด้วยว่ามันอร่อยหรือมันอะไรแบบ อย่าหาทำ เวลาที่มีเวลาน้อยๆก็กินอะไรที่มันง่ายๆ โกโซซามาเดสตา อิ่มแล้วก็ง่วง ขี้เกียจอาบน้ำ อยากนอนเลย หนังท้องตึงหนังตาหย่อนนี่มันเป็นเรื่องจริงนะทุกคน ไม่เคย ต้านทาน พลังนี้ไหวเลย หนังตาคือส่วนที่หนักที่สุดในร่างกาย จริงค่ะ <laughs> สั่งหวานกี่เปอร์เซ็นต์อะ ทำไงกินไม่ให้อ้วนอะเป้กินยังไงมันก็อ้วนค่ะทุกคน <laughs> แบบว่า กินดึกๆก็อ้วน แต่ เขาเรียกว่าอะไรมันก็อยู่ที่ระบบเผาผลาญของแต่ละคนด้วยแล้วก็อยู่ที่ เคยตื่นมาหิวเลย เคยหิวตั้งแต่ยังไม่หลับอะค่ะแล้วก็แบบว่าเมื่อไหร่จะเช้าสักทีอยากกินแล้วอยากกินข้าวแล้ว โมบายยังมีเหนียงเลยเหนียง